ขุดหาเลขหรือขุดหาหยัง
ขุดหาหน่อไม้จ้ะ
หน่อส่ำนั้นก็ขุดน่ะ
แกงละแซ่บ หน่อน้อยจังซี่
แม่นบ่
หน่อยาวน่ะไปต้ม นี่เขาจะไปทุบหัวแตกเปาะแตกเปาะ แกงกินมื้อนี่แหละ
มาดให้ใจรัก
แบบนี้ละแกงแซ่บ
เมนูหยังเกาะมื้อนี้
แกงหน่อไม้จ้ะ แกงเปอะหน่อไม้ นี่นี่นี่มา ฝั่งทางนี้ สวย นี่ อันนี้น่ะไปต้ม
ป๊าด เสียงเป็นตาแก่นแท้ เอ้ย ก็บ่เฒ่าตัวละเนาะ อิหยัง
ผักขี้เหล็กแม่ แม่เพาะเทื่อแรกมันบ่เกิด
ดูสิ มันจะหาอะไร โอ้โห เหยียบน้ำเนี่ยว่าน้ำสูง
สั่นไป เลี้ยงทั้งหมู่บ้านใช่ไหมคะเนี่ย
แทนที่สิพากันเอามีดแล้วก็ปอกอยู่นี่โลด มันก็บ่ต้องหกเลยนะ <laughs> มาปอกเปลือกมัน แม่น
ยายหม่อง มาปอกเปลือก
มีคนบ่เนี่ย
เทออกจากถังนี้
ตัวนี้เขาไปต้มเลยนะ
ป๊าด เอาตรงนั้นหรือเปล่าพี่ตา
ตรงนี้แล้วก็พวกไหน
อันนั้นบ่ลูก เอาหน่อข่าบ่
เออ ถ้าหน่ออ่อน
ข่าแม่หลายอยู่เด้แม่ พอนี่เบิ่งเดี๋ยวมันก็สิมีอยู่ตัวหน่ออ่อน
เนาะ ยางย่อยใส่หัวซะเนาะ
ยางกล้วยอะ เพิ่นว่าเพิ่นมักผมอยู่
เพิ่นตัดยางกล้วย อันนี้พอ เออ มันสิได้ผู้ใหญ่ใช่ไหม
เอาเสียมมาเด้อลูกแม่แกะเอานี้ค่ะ เขาแกะเอาเขาถอนเอาอะพี่ตา แม่เบิ่งในโทรศัพท์เขาคือ
แกงใส่บักบุกพร้อมบ่
มันก็สิเป็นใยซื่อๆนี่นะ เนี่ย อันนี้ถ้าเฮาแกงเฮาก็ปาดเฮาต้มหน่อไม้แล้วเฮาสิแกงหน่อไม้เฮาก็
อ๋อปาดลงคือจังพวกบักบวบหมากหยังนี่แม่นเนาะ
คือใส่แกงคือจังเฮาปาดบักบวบใส่
โอเค
ตรงใบมันตัดทิ่มเอาแต่ก้านมัน
ใบมันคันพวกเขาบ่มีเขาก็กินเบิดแล้วนี่
หากินฮอดใบมันนั่น
เขาสิกินเขาอันดิบจังซี่แม่นะพวกเขามักแหมจังซี่อ่อนๆจังซี่แหมเขาสิกินกับตำส้มเลยแหม เขาบ่ต้องลวกแหมเขาบ่ลวกนะ
อ๋อ มันกินสดๆได้
เออแม่เห็นเขาตัดจังซี่แล้วเขากินกับตำส้มอันนี้พวกแม่ก็มักลวก
เคยกินปะ
เอาไป
เคยกินแต่บ่เคยเฮ็ด
เอาไปขายตลาดได้ขายดีคือหยังนี่พี่ตา
เพราะว่ามีแต่เวลาแม่แก
หั่นบ่แซ่บจังซี่บ่
แม่นลองหาเบิ่งว่าสิแซ่บบ่
เละ
โอเค
เพิ่มความนัวด้วยย่านาง เป็นหยังเวลาแกงหน่อไม้ต้องใส่ย่านาง
ดับเด้ ดับ หน่อไม้มันร้อน ย่านางฤทธิ์เย็น หน่อไม้ฤทธิ์ร้อน ก็เอาย่านาง น้ำย่านางไปปรับสมดุล
คันต้มแต่หน่อไม้ซื่อๆ บ่ได้บ่ กินมันคือสิฮ้อน ถ้าอยากกินก็เลยต้องหาที่ดับฮ้อน
ใช่ แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องไปเก็บแมงลักตะไคร้ เมื่อกี้ก็บ่ได้เก็บตะไคร้
ย่างไป
หน่อไม้ก็สด ย่านางก็สด ใส่ข้าวคั่ว ใส่เกลือ ใส่พริก ใส่ซีอิ๊ว ไม่มีซีอิ๊ว แล้วก็เต้าเจี้ยวใส่เอา ใส่ปลาแดกอย่างเดียว
กินหมดแล้ว
สวยละ พอละ
แกงหน่อไม้ เอ๊ะ จะมาได้ป่ะ
ต้องต้มน้ำทิ้งก็ทำไมแม่บอกว่าน้อยผม เสร็จพอเราต้มน้ำตรงนี้เดือด ต้มหน่อไม้ทิ้งสัก 15 นาที เทน้ำตรงนี้ทิ้งแล้วค่อยเทตรงนี้ลง
อีบุก บักบุก
ต้นกระปุก ต้นกระปุก
มันตระกูลเดียวกันกับพวกบอน
โอ้ย ก่อนจะขึ้นรถค่อยเก็บอันนั้นนะ
มันคันไหม แกงอีหยัง
แกงหน่อไม้
ที่ใส่ใบบอน
ใส่บุก
บ่คันบ่
แม่บอกว่าไม่คัน แต่พี่น่ะคันอยู่ เมื่อกี้พี่บอก
แม่นบ่เจ๊
คันเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักอีตู่ ผักขาไปหาแกได้บ่ คือย่างผ่าน คือบ่เห็นต้นผักขา
อีบุก บักบวบ ไฟเบอร์สูง
เมนูนี้ครึ่งวัน ใช้เวลาครึ่งวันนะทำ
มันบ่แม่นแกงหน่อไม้ซื่อๆแล้วเดะนี่
มันเป็นหยัง
เอ้า ใส่เทิงอีบุก เทิงบวบ เทิงอัน อิหยังก่อนี่
อันนี้ที่ซื้อมาใหม่แม่นบ่นี่
ยอดบักอึ เทิงชะอม
เป็นอันนี้อันที่ซื้อมาบ่
นะ
แม่บ่มีรสดี
แล้วเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
อิหยัง
มันบ่แซ่บดอก
รสดี
หารสดีมาใส่แต่เกลืออย่างเดียว
เดี๋ยวหาเสียคุ้มกันบ่ได้ใส่เสียใน แล้วสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
มื้อนี้คือสิอาหารเพื่อสุขภาพคักเนาะ
สดๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
นี่แต่ผักสดๆไร้สารด้วย
แม่ สดๆทั้งนั้นเลย
พ่อแม่เก็บบักพริกไปให้เกนิ้งเก็บบักเขือ ลูกแล้วนางกินข้าวแล้วพากันนั่งกินข้าวอยู่พอจะเอาวางให้ กำใส่ถ้วยไปนั่งกินเอาอีแม่คือบ่ล้าง คันบ้านหลังนี้มาส่งผัก คนบ่ใส่สารเคมีหยังจักแนวดอกลูกที่กินโลด <laughs> แม่พ่อแม่บ่เคยเอาสารหยังฉีดมันละ
เห็นว่าก็สิบ่ล้างขี้ดงขี้ดินออกแหน่เนาะ
ก็พอล้างขี้ดิน
บ่มีสารพิษก็ได้
เออ บักเขียนน่ะบักเขียนไว้หลายๆนั่นน่ะเขาเก็บไปให้นั่นน่ะก็กำใส่
ขี้ดินก็บ่มี
อิหยัง
ผ้าขาวเลย
สิบอกว่ายอดบักอึบ่มีขี้ดิน
ย้อนมือก็บ่มีบ่แม่น
มันค้างอยู่เทิงฟ้า
การันตี การันตี เพิ่นเฮ็ดข้างได้ข้างบักอื้อหรือข้างบักบวบบ่จัก
ได้ข้างนั้นนี่แหล้วเขาขึ้นอันใดก็อันนั้น
ให้กินแต่ก้าน เด็ดใบถิ้ม
ใบมันคายเด้
มีคนอิจฉาเลยบัดนี้พี่ตา ใส่พริกเกลือดำอีกต่างหากโคตร ขายอัน นุ่นกับแป้นละ10 บาทเอง อยากได้นั่นอยากได้นี่
บ่บังเอิญที่เฮาเฮ็ดนี่ เขาบ่กินอยู่แล้วเมนูหน่อไม้เนาะ
อ๋อ คนเป็นมะเร็งเขาไม่กินหน่อไม้กัน
แม่นเป็นของแสลง
มันก็บ่ได้ดอง
มันฤทธิ์ร้อน
มันรีบร้อนเด้ ข่าอ่อนจ้ะ
เขาเจ้าเอิ้นว่าแกงอิหยังคะตกลง แกงโฮะ
แกงเปอะหน่อไม้
แกงเปอะหน่อไม้ <laughs> แต่อยากใส่อิหยังก็แล้วแต่อารมณ์บ่ หรือแล้วแต่ของมี
แม่น อยากใส่อะไรใส่ลงไป ใส่หยังใส่ลงไป
ก็ต้องแกงเปอะหน่อไม้ดอก แกงเปอะนี่แหล้วมันสารพัดผักเนาะ มันกินหน่อไม้
ก็เราเน้นหน่อไม้ไง
หน่อไม้เป็นหลัก ผักเป็นรอง มันใส่ได้อิหยังได้แหน่ แกงเปอะหน่อไม้นี่
ใส่เห็ดใส่อะไรได้หมด
อ๋อ คันมีเห็ดก็ใส่เห็ด
ที่จริงเห็ดขอนขาวก็มี สวนไอ้ต่ำ
อยู่ตรงใด
อยู่คุ้มใดบ่นี่ เห็ดขอนขาวกับเห็ดนางฟ้า
เห็ดขอนมันขึ้นบ่ หรือมันเพาะ
เพิ่นซื้อมาปลูก เพิ่นมาเพาะ ซื้อมา 5,000 มาลงเลย ขายมื้อละ 100 โลด เงิน 500 เงิน 5,000 บ่ทันหาเห็น เห็ดสิเบิดแล้ว
ให้เฮาไปยาม เอามาจักสี่ห้าดอก
ไปไหมสองคน
ปะ ไปเก็บเห็ด ฮะ ปอกข่าแล้วเราไปเก็บเห็ดเฮา
เอ้า ไม่ใช่ไป
หืม
ไปกับเอ็กนั่นน่ะ
ไปนำกันบ่ได้บ่
บ่ บ่ว่าง นอนหลับ
เฮ็ดอีหยัง
นี่เห็นอยู่ ปอกข่าอยู่ หัวถือนี่เผื่อเอ็กโดยเฉพาะเลยนะ
ภาคใต้เรียกหัวถือ
ตาต่างกันตรงอีหยังวะ เขาก็บอกว่าแม่เนาะ หัวถือ
หัวข่า คนใต้เรียกหัวถือ
ที่จริงอะ ขนมน่ะ เอาไปให้เราได้แล้ว ตักขนมเอาไปให้เรา มันสินี่ก่อน
ควนตดๆ หน่อไม้ต้มแล้ว ตามด้วย
น้ำยานางลงไป เอ็น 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 ใส่น้ำยานางลงไป ใส่น้ำสด
อิหยัง
ใส่ข่าลงไป มักหยังก็ใส่ลงไป ใส่ข่าลงไป ใส่เกลือลงไป
เน้นน้ำเกลือชมพู
เน้นน้ำเกลือชมพู ใส่ข้าวคั่วลงไปแทนข้าวเบือ เอ็นเอ็น
ข้าวคั่ว พริก
พริก ต้มให้มันเดือด แล้วค่อยใส่ทีหลัง
แล้วก็จั่งค่อยมาใส่อันนี้บ่
แม่น ให้มันเดือดแล้วค่อยใส่ผักลงไป
ต้มโดนบ่
นะ ให้มันเดือดจ้ะ เดือดสุก หัวทือสุกกะ ใส่ผักหมากบวบใส่นั่นลงไปจ้ะ เรียบร้อยกินได้
เพิ่นว่าหัวทือสุก มันเป็นเมนูใต้ <laughs> เมนูอีสาน
หม้อหน่อไม้ต้มก็มี
รอหม้อเดือด
ไป
ล้างบ่
บ่ มันธรรมชาติ แม่บอกไร้สาร
โดดไหมดูพัดตา โอ้ คันกินโดดหมดนี่นี่ นั่งไห้เลยนี่
อร่อย
ได้กินอันนี้เนาะ ไอ้อิหยังก็ยานาง
หอมยานางก็สดอยู่ว่า
คนใหม่ดูใส่มัน
ใส่ผักลงไป ใส่ลงไป โอ้โห ใส่ โอ้ ใส่ลงไป ก็คน อ๋อ ตอนหน่อไม้เขาอยู่ไสแล้ว มีแต่บุกเบิดเลย โอ้โห น้ำเขียว
เดี๋ยวพอนี่เดี๋ยวมันก็ยุบมันเนาะ
เออ แม่น เดี๋ยวมันก็ยุบ เสร็จพอบวบสุก อีบุกสุก เราก็ตามด้วยใส่ผักสุดท้าย
ผักคะ ใส่
มีบ่ มีบ่
โอ้ย
อันนี้มีด
เอ้า
มันต้องใส่มีดพัดตา อันนี้ถุงน้องเตรียมมาให้
ปุ่นพอดี
โอ้ย พอดีแกงเลยนี่
แม่น แม่เราเก็บมื้อเช้า เก็บ
เขาตัดเอาจังได๋ล่ะ ตัดเอาเบิด
ตัดจังซั่นล่ะครับ
ตัดเอาเบิดเลยน่ะนะ โอ้ มันบ่ทันได้บานแหม
นี่ล่ะ อ่อนๆ นี่ล่ะพี่ตา
ถ้าบานมันแข็ง มันหยาบ นี่ล่ะแม่นเบิดเลยนี่
เอามือกับบังเห็ดไปเบิดเลยว่ะ แอนแอน แอนแอน
มันค่อยอ่อน
โอ้ โอ้ น่าเสียดาย ว่าเอาทีละหน่อยทีละเจ๊
เสร็จแล้วก็นี่ตัวนี้
เห็ดขอนอ่อนๆ เพิ่งจะจับจุ่ม เออ มันเคยเก็บเห็ดป่ะนี่
บ่ บ่เคยเก็บเห็ดแบบนี้ เคยเก็บเห็ดแต่
เก็บเห็ดตามทุ่ง เอาแต่เห็ดขอนบ่ เห็ดนางฟ้าเอาบ่
นี่เด้พี่ตา เก็บมือ
เออ เอาให้หมดแน่นั่น จะเสียดายเพิ่น
เพราะว่ามันเกิดเหลือ มันก็สิเหลือน้อยเดียว มันบ่พอนั่นดอก เก็บไปเบิดเลย
ให้ได้จุ่ม
นี่ พอดีแกง
ไปเด้อ หม้อบักใหญ่เด้อ แกงเห็ด เอาใส่เห็ดอันนี้นำบ่
เอา
อันนั้น นั่นน่ะ นั่นน่ะ หันมาทางพี่ ดึงบ่ หรือว่าตัดเลย ดึง ดึงครับ ดึง หันนางฟ้าต้องดึง
ตึ๊บ เออ
โยกแล้วก็ดึง
ชึบ โอเค เรียบร้อย
ซ้ำแซ่บ โอ้ย ไป บาดนี้
แม่น
ใส่ไปเลย 20 อย่างได้ ได้บ่หมดเลย
ใส่หมดเลย
โอเค เห็ดสุกใส่ผักลงไปกินได้
เอาผักยังอีก
คือซุมผักใบเขียวนี่ต้องใส่สุดท้าย บ่ซั้นมันสิเละ แล้วก็ต้มให้เดือดอีกเทื่อนึง ตกขนาด อื้อหือ กลิ่นชะอม จั่งซี้แม่ใหญ่กินได้บ่ โรคเกาต์ โรคอิหยังจั่งซี้ บ่ได้
กินแล้วก็จั่งเอาเกลือดำ
แม่ใหญ่กินได้บ่ อ๋อ แต่ว่าเราบ่กินพวกไก่ พวกอิหยังจั่งซั้น เซาคาลำแล้ว
ถ้าเป็นข้าวเบือสดๆ เนี่ยแฮงแซ่บกว่านี้ อันนี้มันใส่เป็นข้าวคั่ว เพราะว่าหาข้าวสารนี่มันใส่บ่เห็น
หอม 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 หอม
เขือนี่บ่มีเม็ดนะ
อีหยัง
หนูพ่อเก็บมาให้เนี่ย บักเขือบ่มีเม็ด หนูลองกินตะกี้ ตะกี้ ลองกินเบิ่ง
บักพริก
บักพริก
เอาลงมา
นี่ล่ะ บักพริกไอ้สาดซื้อมา เม็ดมันมา
เขาเรียกพริกแอปเปิ้ล รสชาติเป็นไง
แซ่บ โยนลงนี่
โยนลงบัดนี้ หมดนี่เลยนะ
โยนลง
บักพริกแอปเปิ้ล ตึง
แยกไปก่อนอันนี้ ของซาเก็บมาให้
ใส่ล่ะ คำว่าแกงหน่อไม้ข่อย หน่อไม้ข่อยอยู่ไส
หน่อไม้มันเหี่ยถิ่มใส
อ่ะ จับถาด จับหม้อ
สิกิน
เอ๊ะ จับหม้อไว้แล้วๆ เดี๋ยวหม้อสิกระโดดหนี
อ่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ อื้อหือ อันนี้มาจับนั่งหูดใบผักขม เพื่อที่จะตักผักขม ผักอันนี้ออกมาหลาย ผักชะอมมาหลาย เออ เอาหน่อไม้มานี่
อันนี้เอาออกซะนี่
จ้ะ เอาไปโลดแม่ เอานี้ให้เบิดเลย เหลือแต่ถาดนี้ถาดเดียว
กินกับข้าวเหนียว ข้าวสวยก็แซ่บ แซ่บเบิด อารมณ์นี่ อื้อหือ กินนี่มา หอมมาเลยพี่ตา
หอมยังล่ะ
จัก
หอมปากกา
หอมทุกอย่างเลยจ้ะ
มาสดๆ จ้ะ ในรอบ 50 ปีก็ว่าได้อะ ได้กินแบบนี้
วาง ซิมเบิ่งบัดนี้
เอาออกแน่ดักแด้นะ
ซิมเลย
อันนี้เห็นอันนี้เด้อ
เป็นซิมเป็นยังไงกินเลย
ซิมไปพัดตา
แซ่บ ซิมแล้วแซ่บ
อันนี้ยังแม่ อ๋อ ข้าวเหนียว
ใส่ของซ้อนของลูกเด้
เอาหม้อลงมาเลย
แบบ
พ่อ
มาพ่อมา คนละช้อนละช้อนนะ
แข้งบ่มีเม็ด โอ้ย ติดตัวคนกัดกินปัก
มันเผ็ดเลยบ่พี่ตา
เผ็ดอยู่
เผ็ดแฮงบ่
บ่ก็บ่หลาย ก็คือจังซี่ คือจังลูกโดดนี่นะ
พริกแอปเปิ้ล
เจ๊ขอเกลือแน่นอน
อ่ะ อันนี้หัวถือ ขอเกลือไปเฮ็ดนะ
หอยคนถ่ายรูปอยู่
กินอันนี้ก่อน
เอาช้อนดิ
นี่เด้
คำใหญ่ๆ พี่ตา
เฮ็ดจังไงบ่เป็น บ่แม่นสาวเจ้ย โอ้ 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 โอ้ยเนาะ เอาหัวถือเอไปก่อนนะ นะคะ
ก็ลวกปากว่ะเจ๊
ฟินมาก พอแล้ว